พี่น้องเชตนใ้เพิ่นนิยมเลี้ยงควายบอม,มีบรรยากาศอยู่ที่บ้านทาค้อพี่น้องอาจจะเป็นบรรยากาศอยู่ใจกลางบ้านเพิ่นน้อบ้านชาหาต,ตัวน้อยตัวใหญ่ บายดีพี่น้องวัดสูภูสุคน,นะวันนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านซ่อมเมืองเซวังไฟแขวงข้ม้วนนะทิปนี้จะพาพี่น้องเขาไปเลาะเชี่ยวโนบนลราวเขาคือเก้าเนาะจะไปทางบ้านทาคข้อเป็นบ้านที่ติดแคมแม่น้ำเซวังไฟเปิเบิ่งธรรมศาสตร์ตองไหทงหน้าพี่น้องปเปิดหูเปิดตาเช็นี้ พี่น้องอาชีพรักของเพิ่นกิดซีเมนเห็ดหนาเนาะพองลงมากับเป็นปลูกฝั่งเลี้ยงสัตว์โดยเฉพาะเป็นปลูกยางพาราปลูกอ้อยปลูกมันต้นพี่น้องเลยทางฝากเบื้องซ้ายมือของเบาวซอนนี่ก็เป็นส่วนยางหลายขนาดใหลายพันต้นเป็นตาสะออนพี่น้อง ข้างหน้าแมสน,สนสวนหอยเป็นกุ้งหอยทรงเขา่ารงงานน้ำตาลอาจจะแม็นรงงานน้ำตาลอยู่ทางบ้านแจ้งแห่ก็ล้วเมืองไซบุรีแขวง,งซอนอาเขตเป็นโรงงานใหญ่ผลิตน้ำตาลทรงออกทั่วประเทศลาวแล้วก็ทรงออกต่างประเทศสวนหอยระยะนี้เพิ่นก,กับกำลังตัดหอยรองเลย สวนอ้อยมดแถวนี้พี่น้องวางสุดสายหูสายตาสวนอ้อยเพลนขึ้นที่การปลูกอว้ในก็สิมีเมืองเซบังไฟเมืองไซบุรีเมืองอุทุมพรเป็นเพิ่นปลูกหลาย แมนบ้านทาคอแล้วพี่น้องทางหน้าเนี่ยส่วนลายเพิ่นเกี่ยวเข่าแล้วหมดแล้วเนาะยังจะปั่นเข่า,าบรรยากาศที่มีแต่เฮือนหลังงามๆะลรเงี้ยไงวะบ้านทาคอเนี่ยโอ้พี่น้องเลยมีส่นรับประทานพร้อมเนาะเป็นเอาน้ำจากเซฟังไฟมาใส่อาจจะเฮ็ดหน้าแซงได้ พี่น้องเขตในเพิ่นน,นิยมเลี้ยงควายบ่มีควายกำลังกินตอเฟืองอยู่คอยเห็นงัวเกี่ยวเขาแล้วหมดแล้วยังรอถ่าแต่ปัน่นบรรยากาศอยู่ที่บ้านทาข้อพี่น้องอาจจะเป็นบ้านชนเผาลาวมีอีกบ้านหนึ่งอยู่ทางหน้าบ้านผาหาด อ้อยพี่น้องเพิ่นหาก,กระตัดตอวอ่อนพ่นกระปตัดตัดเอาตักแกก่อนสวนอ้อยทั้งหมดเลยนะสองทางทาง บ้านชาข้อบ้านชาหาดติดกันพี่น้องโอ้โหโบไก่คื่ออสอนถามข้าเจ้าพิริษีงดแล้วบ้านชาหาดน่าจะมีหาดน้ำอาหาดน้ำเซบังไฟไมหรือว่าจังไรเนะาะคนยังใส่เสือบ้านชาหาดอาสอนยังบบเคยมาจะเชื่อบ้านชาหาด กันไม้เด้อพี่น้องกัยบรรยากาศอยู่ใจกลางบ้านเพื่อนน้องบ้านชาหาดพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งน้ำเซวังไฟจากน้อยยังเนาะชาเเือบักบ้านชาหาดเมืองเซวังไฟข้ามไปฟังเซเบื้องนั้นก็บอกว่าเป็นบ้านอย่างเนาะ มีกระบากเนาะกระบากใหญ่ขนาดเลยสายเซบังไฟฝัฟ่งนั้นก็เป็นยังเป็นเมืองเซบังไฟคือกันกลับทางเก่าพี่น้องกลับทางบ้านทาคอ สภาพธรรมศาสตร์งามบริน้องเลยมีฮอดภูเขาหินปูนข้างหน้าครับต่อเว้นไกลสิโต๊ดินแล้วอากาศก็นหนาวเหมือน,นีัน จะเืินทรงลาวทางนั้นพี่น้องไป้เพี้นี่ควายลายขนาดเป็นบนิยมเลี้ยงงัวเนาะเป็นแต่ควายพี่น้องควายดำโอ้ควายงัวบ่มีมีันจะควายควายดำส่วนลาย ตัวน้อยตัวใหญ่บ้านทาคอะนี่วิถีชีวิตบรรยากาศย่ำแรงพี่น้องส่วนตำบลลาวกบสิประมาณนี้ อ,อ่อนซ้อนเนาะอากาศดีธรมรมชาติงดงามปานพาข้อเมืองเซบังไฟานี่ก็เป็นลิปภาพบรรยากาศประชิดภาพที่น้องเลาะเที่ยวสนอําบดลาวยามแดงที่น้องเลยมาฮอดนี้ขอปิดชิปี้ไว้สำนีก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่สบายดี